กว่าเราจะรู้เนี่ยคืออายุ 30 แล้ว พอรู้ปุ๊บเป็นมะเร็งเลย
พอหมอพูดว่าน้องเป็นปุ๊บคือแม่เขาน้ำตาท่วมหมดแล้วผมเลยต้องกั้นไม่ให้ร้องเพราะเราต้องมีเข้มแข็งสักคนหนึ่ง
เป็นมะเร็งปากมดลูกค่ะวันนั้นกลับบ้านจำได้ร้องร้องไห้ร้องร้องร้องแบบหนึ่งลูกชายเดินตามเข้าไปคุณแม่ทำอะไรเฮ้ยพอเราได้ยินเสียงเขาสติเราก็กลับมาใช่ฉันยังตายไม่ได้แต่วันนั้นนะเราก็ไม่เคยร้องไห้กับไอ้เรื่องพวกนี้อีกเลย
สุดท้ายแล้วร้องไห้ไปมะเร็งมันก็ไม่หาย
จะมานั่งเศร้า แล้วยังไงต่อ เราชีวิตเราต้องเดินต่อ
ก็คุยกับหมอหมอเขาก็คุยแบบเนี่ยเดี๋ยวเราจะรักษาแบบนี้นะถ้าหมอบอกมีทางรักษาเราก็จะรักษาอัตราการรอดมันก็แค่ประมาณ 15% เราบอกเอาวะเปอร์เซ็นต์เดียวเราก็จะรักษาคืออยากจะเป็น1ใน15อะไรประมาณนี้
หมอยังบอกว่าตั้ง 10% เราอาจจะมีโอกาสอยู่ใน 10% นั้นก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นมาและหาความรู้สู้ด้วยการให้ยาเคมีบำบัด
หนูไว้ใจหมอหมอไว้ใจหนูหนูก็โอเคค่ะหมอจองเตียงให้ผ่าเลยค่ะเพราะว่ามันใหญ่มากมะเร็งตับก้อนเนี่ย16 เซนแต่ว่าความโชคดีคือมันมีก้อนเดียวตอนนั้นคือหลังจากผ่าแล้วมันเกิดขึ้นมาอีก เพราะว่าหนูเป็นที่ไวรัสตับอักเสบบี ทีเนี้ยเลือดเรามันก็สร้างขึ้นมาเองมันก็จะสร้างขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
น้องรักษาเสร็จปุ๊บแล้วก็หยุดยาได้ประมาณปีนึงพอดีเต็มนะครับอาการของน้องเนี่ยก็คือมีก้อนขึ้นตรงใต้คางหมอก็เลยเจาะไขกระดูกพอเจาะไขกระดูกเท่านั้นเนี่ยครับก็รู้ว่าตัวอ่อนกลับมาก็เลยรู้เลยว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวโรคกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ตอนผ่าครั้งนั้นหนูก็คิดว่ามันน่าจะจบลงแล้วน่าจะสิ้นสุดลงแล้ว6 เดือนต่อมามันขึ้นมาอีก12 เม็ด พอรู้ครั้งนั้นก็มีโรคถล่มนิดนึงเซนิดนึงเพราะว่าครั้งนี้มันจะผ่าไม่ได้แล้วหมอว่ามันผ่าได้ทีเดียว
เอาคีโมอย่างเดียวก็เอาเราก็รับไว้ให้อยู่6ครั้งไปฉายแสงอยู่28ครั้งกับใส่แร่4ครั้งแต่ใส่แร่นี่เป็นอะไรที่ทรมานมากพอจบคอร์สนี้เสร็จก็ไป CT ดู มันก็ยังเหลืออยู่นิดเดียวอย่างนั้นหมอใช้คีโมเพิ่มนะมันจะเป็นสูตรสุดท้ายที่เราจะได้แล้วนะถ้าหลังจากนี้ไม่มีคีโมที่จะให้เราอีกแล้ว
รอบแรกที่เป็นนะครับอัดยาหนักมากหนักกว่าเด็กปกติทั่วไป2เท่าแล้วลองคิดดูว่าพอรอบ2หมอบอกหนักกว่านั้นอีกอ่ะแต่วันนั้นก็ตัดสินใจต้องทำครับก็ไม่มีทางเลือกก็กลายว่ายาที่ให้ก็ตอบสนองดีแต่ก็แลกกับภาวะที่โอ้โหสะบักสะบอมเหมือนกันครับ
เพิ่งไปตรวจมาล่าสุดคุณหมอ บอกว่าในยาที่ให้ไปเนี่ยมันคุมตัวโรคได้ดี ไม่กระจายไม่เพิ่มจำนวนแล้วก็ทำให้เล็กลงด้วย แต่ก็ยังไม่หมดไปคุณหมอเขาก็ไม่ได้ให้ความหวังอะไรมากนะคะบอกว่ามันสามารถเกิดมาเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันเป็นที่เลือดเรา โอเคค่ะไม่เป็นไรหนูโฟกัสที่ปัจจุบันตอนนี้มันยังเล็กลงแล้วไม่กระจายหนูก็โอเคแล้ว
ก็มีคนแนะนำแหละว่ากินยาสมุนไพรไหมแต่ก็มีความคิดว่าเราควรจะรักษาแผนปัจจุบันนะครับเพราะผมคิดว่าวิวัฒนาการของหมอปัจจุบันเนี้ยค่อนข้างที่จะทันสมัย
เพราะตอนแรกหมอบอกว่า5 ปีมาตรวจก็ได้แต่เราก็แบบพยายามจะให้ไปทุกปีประมาณนี้ค่ะไม่ได้ตรวจแค่ปีเดียวเองอะแล้วแบบโอ้โหระยะ4เลยเหรอวะอะไรประมาณนี้ก็คิดว่าโอ้โหโรคนี้มันก็ เอาเรื่องเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันชะล่าใจไม่ได้เลย
ตรวจเร็วรู้เร็วรักษาได้ไว ถ้ารู้ก่อนหน้านั้นมันอาจจะไม่ใหญ่ขนาดนี้สมมติรู้ที่5 เซนหนูตัดปุ๊บอาจจะไม่ขึ้นมาอีกนะ
อยากให้ไปตรวจคัดกรองทุกปีแบบอย่าอายหมอบอกเลยว่าอย่าอายหมอนั่นแหละเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะรักษาทันแบบว่ามันจะทันท่วงทีเลยประมาณนี้
ผมคิดเสมอว่า โรคมะเร็งที่เป็นเนี่ยเป็นหน้าที่หมอ แต่หัวใจเขาเนี่ยเป็นหน้าที่พ่อแม่ต้องดูแลทำให้หัวใจเขามีความสุขที่สุดเพื่อให้เขาลืมความเจ็บปวดส่วนการรักษาปล่อยหน้าที่หมอเลยครับ